เรียนเก่ง
Tak semaye. เขาบอกว่ามามีไม่ละหมาด เขาบอกว่าอาปะไม่ละหมาด
พรุ่งนี้ไปประชุมแทนข้าหน่อยนะ
ฮะ
สรุปเองว่างไหมไปประชุมแทนข้าหน่อย
ไม่ว่าง
เพราะว่าข้าไม่ว่างพรุ่งนี้ข้าต้องไปทำงาน
นี้เรามาลุ้นกันผู้ปกครองท่านใดได้ไปอุมเราะห์
สอง Yang ke-21 dah ni dah Mekah. Tak ada rasa lagi. Ah, Masya Allah. Masa makmun sun. ใช่ไหม Alhamdulillah เป็นมุส
วันนี้อยู่กับช่อง Fatin Channel โซ สรุปเองว่างไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปประชุมแทนข้าหน่อยนะ
ฮะ
สรุปเองว่างไหมไปประชุมแทนข้าหน่อย
ไม่ว่าง
ทำไม
ขี้เกียจลูกใครล่ะ
ลูกข้า
เมื่อไหร
พรุ่งนี้
เวลาไหนอ่ะ
บ่ายโมง เองไปแทนข้าหน่อยนะ
โอเค
เพราะว่าข้าไม่ว่างพรุ่งนี้ข้าต้องไปทำงาน
Ya, maaf lah.
ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าคลิปเสียงวิดีโอมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราพากย์เสียงแทน ถึงปุ๊บมีนักเรียน2คนต้อนรับสลามน่ารักมาก จากนั้นเราก็ถึงจุดที่ลงทะเบียน ก่อนเซ็นชื่อเราก็หาชื่อฟาติน อนุบาล 3/1 นะ เพื่อที่จะเซ็นชื่อผู้ปกครอง ปีนี้เรามาลุ้นกันผู้ปกครองท่านใดได้ไปอุมเราะห์ หวังว่าปีนี้เป็นวันของมามิฟาตินนะ อามีน
Ya kata mami tak semaye. เขาบอกว่ามามีไม่ละหมาด เขาบอกว่าอาปะไม่ละหมาด แต่บางทีเราเข้าใจว่าครูลูกนี้เราไปบอก
ใครคือผู้โชคดี เรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าใครจะได้ตั๋วและวีซ่าไปทำอุมเราะห์ในปีนี้
หนึ่ง สอง สาม Nenek mana tu sekarang?
Cantik.
เราไม่ใช่ผู้โชคดีอ่ะทุกคน
Sejadah yang ke Sore deh. Ore tak biaso gi lagi, yo raso puah hati nok gi. Masuk mama terik yang ke-21 doh ni deh. Mekah. Tak ado biaso lagi. Masya Allah, tak biaso lagi. Insya-Allah kita akan jadi tetamu Allah di tanah haram, akan catat nama kita dah. Insya-Allah dah. Alhamdulillah. Nah. ชื่อน้องฟันมาสมัครม่วนซื่น ใช่ไหม อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ มาวันนี้แล้วได้ตั๋วอุมเราะห์
ถามว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มากมากเลย ทุกอย่างเกิดจากการอนุมัติของอัลลอฮ์ทั้งหมดเลยค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับ ไปดูวิธีการเรียนรู้เรื่อง
ไหนตั้งแต่ผลการเรียนเป็นยังไงบ้าง มานี่หน่อย มีอะไรจะถาม Dok jauh sikit lah, hundur sikit. Nah, tu okey. Fatin, ครูคะ บอกว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง
เรียนเก่ง
เรียนเก่ง แล้วก็ <laughs> เก่งเหรอ ทำไมไม่ติดอันดับอ่ะ
สนุก
<laughs> สนุก
การที่หนูไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ได้ถือว่าหนูไม่เก่งนะลูก แค่นี้หนูก็เก่งมากแล้ว อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในรางวัลการันตีว่าตัวเองมีความพยายามมากพอ หนูก็พยายามในรูปแบบของหนูแล้ว มามีก็เป็นกำลังใจให้ลูกนะคะ ปีหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรนะ เวลาได้ไปเรียน เห็นลูกมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะกับเพื่อนๆ แค่นี้มามีก็ภูมิใจ มีความสุข แฮปปี้แล้วลูก มามี อับบา และครอบครัวมามีเป็นกำลังใจให้ฟาตินด้วยนะ
นมอะไรให้มามี
ไม่ให้หรอก ฉันซื้อของอาเดะ
แล้วมามีอ่ะ
โอเค ของมามีอันเดียว
ไหนโชว์หน่อย
ของอาเดะอันนี้นะ
ซื้อนมให้ใคร
ให้มามีอัน
ไหน ไหนของมามี ไหนของมามี
ไม่รู้ ไม่รู้แหละ เหมือนกันไหม
อะไรนะ พูดดีๆ
เหมือนกันใช่ไหม อ๋อ อันนี้ชอบน้ำอันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
Biar sikit lah.
อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง